ตอนนี้นะคะสุนัขของเราน้องปีใหม่แสนสนกำลังหลับอยู่นะคะ ก็ อุ๊ย ห้ามปลุกน้องปี หนุ่ยน่ารักน่ารักมากๆถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ ไปดูที่ปฏิทินกันค่ะ นี่ วันที่ 4วันนี้นะคะออยหยุดครึ่งวันออยก็เลยจะมารีวิวบ้านกันค่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวบ้านกันเลยดีกว่า ค่ะตรงนี้ก็คือรั้วหน้าบ้านนะคะเข้ามานะคะก็จะเป็น ประตูอยู่ตรงนี้นะคะจะใครจะเข้าประตูนี้ก็ได้เลยนะคะแต่ถ้าเดินตรงมาตรงเนี้ยน่าจะเจอออยง่ายกว่านะคะเพราะว่า ออยบางทีออยก็ตอนเช้าๆตอนเย็นๆตอนมืดๆอะไรเงี้ยก็จะมา นั่งเล่นตรงนี้แบบว่า สบายนั่งทำการบ้านอะไรอย่างงี้นะคะนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้ ก็ตรงนี้ เข้าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นตากผ้าอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็เป็นมุมที่ส่วนมากออยจะใช้ถ่ายคลิปนะคะเช่นพวกทำสกุชชี่อะไรอย่างนี้ออยก็จะใช้มุมนี้ทำนะคะ ไปดูมุมต่อไป มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมห้องครัวนะคะ นี่เป็นมุมห้องครัวเลย นะคะ ก็ส่วนมุมทางนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แต่ออยไม่พาไปดู เดี๋ยวจะบวก เสร็จแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นหิ้งพระนะคะขึ้นไปข้างบนก็จะมีแบบ มีพระมีกุมารอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ อ่านหนังสือเล่นอะไรอย่างนี้นั่งเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เป็นจักรยานและก็ชั้นวางรองเท้านะคะ ออยจะต้องแบบ สวยทุกอย่างอะเป็นนักเรียนอะเนาะ นะคะก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งดูทีวีน้องบีแอลกำลังนั่งดูทีวีอยู่เลยกับน้องหมาซนๆนะคะ ก็ตัวนี้อาจบางคลิปอาจจะมาถ่ายเมื่อตะกี้คลิปเมื่อตะกี้เพิ่งถ่ายไปนะคะก็ นี่เลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบสอนพิเศษน้องอะไรอย่างนี้ก็จะแบบให้เขียนไทยให้เขียนตามกระดานอะไรอย่างนี้แล้วก็อาจจะมีถ่ายตรงนี้บ้างเช่นแบบ ทำโอวัลตินอะไรเงี้ยก็จะถ่ายตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ถามว่าตรงนี้ถ่ายบ่อยไหม บ่อยมากตั้งแต่รีวิวสกุชี่โฮมเมคแล้วนะคะ อุ้ยแบบนานมากอะ เนี่ยตั้งแต่รีวิวสกุชชี่ homemade แล้วอะ มาก อันนี้เดี๋ยวคลิปอื่นถ้าว่างก็จะมาสอนทำสกุชชี่กันนะคะ โดยใช้ตัวเนี้ยทำ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู เสื้อผ้าแสนรกของออยนะคะนี่จะเป็นเสื้อผ้ารกๆหมดเลย ต่อไปไปดู ห้องนอนออยกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องนอนออยก็เข้ามานะคะ ก็จะมีเตียงวางไว้อย่างนี้ อันนี้เพื่อตกลงไปนะคะ แล้วก็จะมี แบบวางของเซอะเซอะซะซะอะไรอย่างนี้เยอะแยะเลย แล้วมุมนี้ก็จะเป็น มุมอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็มีมุมเท่านี้ เดี๋ยวเวลาว่างๆอาจจะมาสอนทำสกุชชี่ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ พวกเราลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย